อันนี้มีคนติดตามหนูเยอะเหรอ
หนู 980 ปี
900 วิว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีถึง 900 วิว
เดี๋ยวหนูให้ดูว่าหนูเดินไปกี่รอบ
แม่ปั่นหรือเปล่า
ดูหนูเดินไปกี่รอบ
ปั่นยังไง
ปั่นก็คือทำให้ยอดวิวสูง
หนูเดินไปกี่รอบดู
9,041 บ้าหนูก็เดินเยอะแท้
โอ้ยวิ่งไล่พี่ป.4พี่ป.4พี่ชื่ออะไรนะคะ
ไม่รู้
พี่ชื่ออะไรนะบอก
มัดเมนโลในเจ้าบอกที่มันไปแย่งกินของผู้ใดนะของ
นะ อ่า
เจ้าบอกเจ้าสิซื้อให้นะ
ใช่เออแมน
ทอง 4/1เดี๋ยวขอยจะไปซื้อคืนอยู่
ชื่อ เออเออชื่อให้เขาด้วย
บอกเอาเงินคืนเพิ่น
เออเออแมน
พี่ก็อย่าไปแย่งของจากมือคนอื่นอย่างนั้นสิพี่นักเรียนเขาก็เล่าให้ฟัง
พี่เขาพี่ พี่เขาก็ให้สิเพราะว่าน้องอยากกินพี่ก็ให้หมดเลยก็ได้
อืม อืม
แม่ก็เลยว่าสิซื้อให้ไม่เป็นไรค่ะเพิ่นว่าเออเอาเงินให้น้องเด้อเงินจักบาทเงินให้น้องนะน้องผู้หญิง
อืม เออ 5 บาท
<coughs> พี่ผู้หญิงเนาะฟิวเนาะ
พี่ผู้หญิงพี่ปาร์ตี้
น่ารักอยู่ ไม่เป็นไรค่ะให้น้องก็ได้แล้วว่าแม่ก็จนลืมแม่นบอกว่าเราทำอะไรนะเออเอาเงินไปให้เรา
อืม
ซื้อให้
เครื่องบิน
ซื้อให้โอ้
ไหน
นั่นไง
โหเครื่องบินวิ่งต่ำจังเลยนะ
มันคือเครื่องบินรบ
ใช่เครื่องบินรบ
นั่นไงเครื่องบินรบ
มันชื่อว่าปักกระป๋อง
Kite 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 This is kite.
ไม่ใช่มันคือ เครื่องบินรบ
ว้าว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 
โอเค
ไม่ใช่มันคือเครื่องบินรบ
ลบกับอะไร
ใช่
รบกับมังกร
ลบกับอะไร เหรอ จะไปงานบุญไหนนี่
มังกรชื่ออะไรคะ
มังกรชื่อ
ระวังลูกระวัง
พี่คีมิโตะ
ระวังเขาตกลงกันอยู่
คิมิโนโตะ
ไม่ใช่พี่ รู้ไหมว่าในหนังคาเวล่าแมนมีตัวคาเวล่าแมนตัวหนึ่งที่มันมีไม้ดูดซ่วม
เหรอ
เอาไว้จัดการ Skibidi Toilet
เหรอ
แล้วมันเจอของคาเวล่าแมน
เป็นอย่างนั้น
เหรอครับ
แล้วมันมี jetpack ด้วยนะ
เหรอคะ
เจ็ตแพ็คด้วยเหรอ
ครับ แล้วแถมยังบินได้ด้วย
เหรอคะ
โอ้ ถอยรถออกมา
โอ้เอาไฟออนเลย
ในรอบ 10ปี
โอ้ยเย็นเนาะ
ในรอบ 10 ปี
ฮัลโหลแล้วเอ้ย
สวัสดีครับคุณยายด้วยนะ
มาแล้วคุณบ้าแล้ว เดี๋ยวหนูต้อง อ้าว
ไม่ได้ถือรองเท้ามาเด้อ